ที่ของสเต อันอยู่ในแห่งมหรนพ ติง ทนเพื่อเลี้ยงลูกคนเขา
ครับผมวันนี้ก็มาเยี่ยมชมที่โรงงานนะครับโรงงานปุ๋ยภูตะวันนะครับผมก็มีหลากหลายบริษัทนะครับที่ ก่อตั้งเกิดขึ้นมาวันนี้วางศิลาฤกษ์นะครับที่จะ สร้างโรงแรมใหม่นะครับชื่อบริษัทอินโนฟาร์มนะครับบริษัทอินโนฟาร์มกรุ๊ปจำกัดนะครับบริษัทอินโนฟาร์มไบโอเทคจำกัดบริษัทอินโนฟาร์ม มาเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งนะครับ บริษัทอินโนฟาร์มโปรเซสซิ่งนะครับและตอนนี้กำลังวางศิลาฤกษ์นะครับผมวางศิลาฤกษ์กันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมแวะชมที่บริษัทด้วยนะครับตอนนี้ก็มี ทางศิลาฤกษ์นะครับที่เข้าชมนะครับในช่วงนี้ นี่คือวางศิลาฤกษ์นะครับขอบคุณสวัสดีทุกท่านนะครับที่50ท่านด้วยกันนะครับณตรงนี้แล้วก็มีวางศิลาฤกษ์นะครับวางศิลาฤกษ์ในการสร้างโรงงานใหม่นะครับสวัสดีครับ สร้างโรงงานใหม่นะครับตอนนี้ก็มี ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในการที่ทำนะครับ มีวางศิลาฤกษ์นะครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมเชิญชมได้เลยนะครับตอนนี้ก็วางศิลาฤกษ์ในการทำโรงงานใหม่นะครับก็ยินดีสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมณช่วงนี้นะครับ ก็มีวางศิลาฤกษ์นะครับสร้างวางศิลาฤกษ์นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนนะครับผมว่า มีอะไรบ้างเนี่ยมีทั้งรถบัสนะครับรถบัสรถตู้มีหลากหลายคันนะครับมีหลากหลายคันมากนะครับมีทั้งรถตู้รถคัน เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับผม มีทั้งรถบัสนะครับมาจากต่างที่ต่างแดนต่างจังหวัดนะครับ มาเยี่ยมชมโรงงานในครั้งนี้นะครับโรงงานภูตะวัน โรงงานภูตะวันปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับ นี่มีรถหลากหลายคันมากเลยครับมีรถเบนซ์โอ้โหสุดยอดน่ารักนะครับบริษัท AUE มีทั้งบริษัท AUE นะครับที่ปลูกกระท่อมนะครับยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนะครับ หลากหลายบริษัทเนี่ยเข้าร่วมงานนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ กำลังถ่ายรูปกันเลยนะครับ มาจากทิศทางอื่นนะฮะ นะครับออกช่อง5ช่อง9นะครับผม อันนี้คือสมาชิกที่มาจากทางภาคใต้นะครับที่มาหลายๆคนนะครับแล้วก็ กำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับนี่นะครับอันนี้คือมาเยี่ยมชมโรงงานกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับ 5,000 คนนะครับผม <laughs> ทักทายนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มีแจกเสื้อนะครับแจกเสื้อทางบริษัทนะครับ แจกเสื้อบริษัท สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับออกสื่อหน่อยครับ เออ นู่นนั่งอยู่นู่น นั่งอยู่นู่นกัน
มาโชว์แล้ว ดีนะครับรางวัลแห่งเกียรติยศ
ครับ
ทำของอะไรนี่ตกลง
ทำอะไรอ่ะ
ทำภูตะวันนี่ทำ AUE
เออเอาภูตะวันเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มีทั้งรางวัลกระดิ่งทองนะครับนี่รางวัลกระดิ่งทองเห็นไหมครับสวยไหมครับอาจารย์ดรอารานะครับ ผมก็เป็น AUE นะครับนี่คือพนักงานที่เข้ามาในการร่วม
เดี๋ยวต่อไป
อันนี้ทำยาสีฟันนะครับยาสีฟัน
ใครที่อยากได้ตังค์คืน
จากสมุนไพรแท้นะครับ
โอเค
ยาสีฟันสมุนไพรแท้นะฮะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอานี่ไหม ต่อครับ
แสดงให้เห็นว่ารางวัลเยอะ วันนี้ AUE
ครับนี่คือลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนกันนะครับ อันนี้คือพนักงานที่เขามาลงทะเบียนนะครับ มาลงทะเบียนกันอยู่นะครับผม มีหลากหลายคน <laughs> ไลฟ์สดทั้ง YouTube ครับ ไลฟ์สดทั้ง YouTube ครับผม